กูจะใส่อย่างเดียวเลย ร่างกายต้องการกระทะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตี ไปแถบใหม่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เรียบร้อยตายแทน
แม่ นี่มันขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
เป็นไง
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
กูยังไม่ได้เติมมานารวมช็อป
วันนี้ที่ผม nonNea นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Bubbles หรือเต่านั่นเองนะ Bubble กับเปปเปิลนี่มันเขียนเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ผมน่าจะเล่นกิมมอร์แหละเพื่อน แต่แค่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ มีของไอเทมอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอะ
กูขัดเขียดกูจะพูดยังไงดีวะ
มีอะไร เฟดแม่งมีเฮดว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งแย่งเฟิร์สบัตรกู
เกมนี้เขามี Thunder Sand ว่ะ คอมออโต้วิน
เออปล่อยมันไปปล่อยมันไป อย่างที่เป็นนะ
เฟดมึงก็ แม่อยากจะต่อกูมากๆเลยไอ้เหี้ยเฟดเนี่ย
อืมมึงว่าวทุกอย่างเลยไหม
โดนโดนอยู่หนึ่งไม่โดนแต่สองโดน เดี๋ยวแม่งก็วิ่งมาตันกู กูคลิกขวาไว้ให้อะ เออผมมีไอ้เรื่องเว็บก็น่าจะรู้กันแล้วนะถ้าใครที่ยังไม่รู้คือผมแจ้งไว้นะเว็บที่ผมโปรโมทนะ
โจมตี
มันมีปัญหานะผมก็อย่าเพิ่งไปสุ่มกันนะ
มึงพูดทุกคลิปเลยเหรอ
เออจะพูดทุกคลิปเลยจนกว่ากูจะลงให้ครบ กูกับพี่นุ้ยทั้งคู่เลย ก็น่าจะรู้กันนะเพื่อน
เนี่ย
เพราะตอนนี้มันมีปัญหาแบบว่าถ้าสมมติไปเล่นเงี้ย บางทีมันสุ่มได้นะ
ได้
แต่มันถอนไม่ได้นะ แต่ผมก็แบบรับมาแล้วไง ผมช็อตไง เออ
ได้ได้รอมันรอมันเดินไปใกล้คลิปอะ
ตัดรูนกัน ไอ้เชี่ยมันหวาดรูนปะวะ
มันมีแอปเปิลอะ
ระวัง
ไอ้กูได้รูนจริง
มาดิลองดิ
มันลากคลิป
ศัตรูหายไป
ไม่ได้หรอกมันคลิปไม่ได้ดัน
กูมานะเว้ย กูได้รูนจริง แต่ไม่รู้จะฆ่าได้เปล่า
มันเดินมาไม่ทัน
เฟสยังอยู่กลางอยู่ มีหวาดปะวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในนนท์ข้างใน
นี่นี่ทันเดอร์อยู่นี่
ตากระดองอยู่ ตัด
เอาใคร
มึงไปไหนของมึง
นี่ก็ได้แทนก็ได้
ได้เหรอ
มาดิ
ตาย รอบอะไรมึงอะทันเดอร์อันติได้ไอ้เหี้ย พ่อแม่คุยกันอะไรของมันวะ
มาคุยกันในดิส
ฟินพูแล้วเพื่อน
หรืออะไรสักอย่างเลยไอ้เหี้ย
นี่มาคุยกันที่ไหนนะ
ไม่ใช่ใคร
อันนี้มันบอกพ่อแม่คุยกันอะไรของมันอ่ะ
มันน่าจะคุยกันในดิสแหละแล้วมันพิมพ์อ่ะ
อ๋อแล้วพิมพ์เอาอ๋อเหมือนอารมณ์มึงมึงปิดไมค์อย่างเงี้ยนะปิดไมค์กูอย่างเงี้ยนะ ปิดไมค์ตัวเองเออ เฟดระวังเฟดนะ
ศัตรูหายไป โจมตี
นกกูถึงบ้านอย่างนี้ยี่นกมันช้าจังวะ
อืมอืม อืม
ซ้อนบนนะบอลไปกูว่ามันบนน่าจะเยอะหรือเปล่า
คลิปคือพระเจ้าไอ้สัตว์พาราไซสิ่งคลิป แฮมเมอร์โคเด็ก
แฮมเมอร์เขาดิ
จบเลยนะวิถีชีวิตสายละหำ
โอเคเต่าผมก็ไม่ได้มีสเต็ปอะไรมากมายนะเพื่อนก็แค่พอเล่นได้นะ
เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ถึงเลยเถอะ
กูเล่นโซแท็บด้วยดีป่ะเนี่ย
ปูดิปูดิสโลอ่ะโอ้
เฟดอยู่เนี่ยให้เฟดเมื่อกี้อยู่ทางนั้นนะ
อุ้ยเฮียตกใจ
เล่นเต่าแล้วแม่งรู้สึกมือแข็งแข็ง
แพ้ฉันไม่จะ แต่จับที่เธอคนนี้เอาเฮีย อาชีพอยู่วะ
เออมึงมึงชิวตลอดอะ
เว็บเว็บ
ตันได้คือตายอ่ะ
ไอ้เฮียแสนมึงนี่
ไอ้มันไปบนนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
น่าจะรู้รูเลยมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฟดไปบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เอ้ยเฮียกูได้รูนจริง
เอาเว้ย
ผมมีวาร์ปอยู่บนยังไงระวังนะเฟดมันเวลหกแล้ว เฮ้ยฟินเกิดแล้วบอลมึงเลี้ยงฟินได้สำเร็จ หรือว่าฟินมาร้านมึงแล้วจนเกิด
อืม ไอ้เฮีย damage หลังเกมมันไอ้นี่แล้วมันเอา first blood กูไปอ่ะ
อ่ะเพื่อนพากูไปด้วยเป็นไงล่ะเฮ้ยช่วยบนหน่อยดิอ่ะตายห่า
โคเด็กกิมมอวันโดนแฮมเมอร์
เพื่อนบอกแล้ว
กดกิมมอสตัน
กดกิมมอแล้วโคเด็ก
ไปปุ๊บ โคเด็ก
เอ่อโคเด็ก
ตาย เออว่า
พันห้าอย่างเงี้ยนะ
เจาเวทด้วยอีกอันนึงโอ้โหเหี้ยอย่างแรง
อันนี้ไม่ได้ยินเสียงอีก นายไม่ฟังเอาไอ้เหี้ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ทะเลาะกันไอ้สัตว์
ถ้ากูถ้ากูพูดไปนี่กูว่ากูโดนด่าเสือกแน่เลย
ศัตรูหายไป
ยังไง
ใช่ไหม เป็นเอาดิ
กูกำลังไปข้างล่างอะ
มานาโหมด
เดี๋ยวมึงเรียกกูก็ได้บอลมึงให้มันกลับไปก็ได้ไปเดี๋ยวมึงก็ไม่ชอบหน้ามันอีก เดี๋ยวไปตันหน้าสักตัวดิ
ตอนแรกบอกไม่อยากมากับกูนี่เรียกกูยิกเลย
เออใช่ไหมไอ้เหี้ยใช่ไหมเขาบอกแล้วนะ
เลยนะ
มันบอกว่าตอนนั้นที่แรกไม่อยากอยู่กับมันตอนนี้เรียกเรียกใหญ่เลยว่าไง
เฮ้ยขอคิวดู
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
เนี่ย แม่งกลับไปซื้อซื้อมานานแล้วกลับมาวนกลับมาด้วยไหม
ไม่ ไม่ได้ไม่อยากอยู่ฮะ
โจมตี
เดี๋ยวมึงตายไงกูก็ต้องอยู่จมเลนกับมึง
กลับเลนดีกว่าเพื่อนเรา
กูอยากไปกับตัว
ปิด
เอ้
skill
ไมค์มัน
ยไอสัตว์
ไงมึงเข้าใจปะ
หน่อย
แซนลงไหนนะเฮ้ยใครว้าบนได้ปะ
ไปกับดีเดย์มันไม่มี skill
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อ๋อ
พาราไซกูยืนตีอยู่
วาร์ปได้แต่ไม่วาร์ป
ไปในเกมลืมลืมโทษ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 
โอเคสวย ไม่มีเกี่ยวอ่ะเพื่อน ที่กูตีนี่ตัวจริงปะเนี่ย
ไม่มีว้าวอะ
มาวับแล้ว
กูเอาใครดีเนี่ย
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เอาเฟสตัวจริงปะเนี่ยอ่าเรียบร้อย
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ไอ้เหี้ยมีคนยุให้กูเล่นกิมอโคเด็กว่ะได้
มึงบ้าเปล่าวะ
เออ บอกเขา
มึงช่วยลูกพี่ฟินกูก่อน นี่ฟินได้ กูทำโซแท็บด้วยแหละ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอเคเรามันเป็น ตัวอินนะเพื่อนจิปาถาจะเยอะหน่อยนะ ผมก็นี่แหละโซแท็บแล้วก็ พี เค นะ แก้หวาดแล้วบอลแอบไว้แอบไว้
ไม่เห็นกูนะเนี่ย
เห็นละ
เห็นดิ
เห็นแล้ววะ
ตายรอบ
กูยังไม่ถึงเลยกูรีบเปล่า
ปั๊บ ปั๊บ นี่ไงเอาบามใส่แล้ว
ยืนไหมตรงนั้นอะ
ระวัง
อุ้ย
โอ้โหเป็นร้อยเลยวะ เกี่ยวหลังไว้ให้ อ่ะใบโอ้โหไม่ทันวะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ได้มั้งเนี่ยแอปเปิลไม่
ได้อยู่แต่กูว่าไม่รอด ว้ายช่วยด้วย
สวนสวนเข้ารู้
ช่วยค่อยแน่ไม่มียังไม่มียังไม่มี skill
เย็ดลูเย็ดลูเย็ดลู
อ่ะแซนตายเหรอ
ฮ่าฮ่า
อ่ะแซนไม่ตายแล้ววะ
เด็กๆไปน้อง
กูนึกว่าแซนตายแล้วด้วย
โจมตี
ไม่ตายเหรอแซน
ไม่ตายไม่รู้อ๋อเนี่ยแม่งไปกลับไปรีแล้ว warp ulti มา
ลงบน นาตอยส์
กูขอรอ rune ก่อน เฮียของกดเยอะรู้เอาเฮียไว้ตรงไหน บิงกิมมอเลยดีไหมเน้นเท่ เจาะเวกิมมออย่างเงี้ยล่ะ นู เฮ้ยปอว่าไงวะ
มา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 
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไปหน่อย
ตีทิ้ง
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
วับบวกไอ้เหี้ย
มันตัดรูนไปยังว่างบน
ดาเมจกูร้อยหนึ่ง
เฮ้ย บอมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เวลแปดมึงเวลสิบเอ็ดดาเมจ
เก้าสิบ
แปดร้อย เอ้ย
damage กูเก้าสิบคือมึง วัด damage กับตัวอิน
เออ
สัตว์ยังชอบ เฮ้ยมันเดินมาวะบอล
รอรอดักดักดักมันจะมี
เฮ้ย บอมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
สกิลดิ สกิลเข้ารูไปเลย
กูไม่รู้มันมันหวาดหรือเปล่าไงเห็นไหมมันน่าจะหวาด
นี่ไงบอกแล้วสกิลเข้ารูไปสกิลไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีออกนี่กูเอาร่างปลอมกูนำ
มึงไม่เห็นน่ะ เหี้ยไปเลย
เนี่ยเจอแล้ว เชี่ยหมอบไม่ทันวะอันนี้บิงนะ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดแพนด้าบิง
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว ปิ้นหลังมา
แพนด้าบิงแพนด้าบิงแพนด้าบิงแพนด้าบีเคนะระวัง
ระวัง
ไปล่อดิ
ไปล่อดิ อ้าวเอ้ยได้อยู่ เฮ้ยมันเข้าฟิน
ออกมาสกิลดิพ่อ
ได้ได้พาราไซได้อยู่บอลพาราไซอ่ะ
กูมานาหมดกูค่าหนึ่งใส่มาสเตอร์ออฟอาร์มแล้วมึงไม่เห็นเจ็บ
เออมาเตอร์อาร์มเพื่อนเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นกำลังมากำลังมา
เอาเดี๋ยว
อ้าวตัวปลอมเหรอ ไอ้เหี้ยปอนโดนตัน อุ้ยสัตว์กูโดนขัด
ไอ้เหี้ยกดร่างดำคุย
เกี่ยวสองมาวะเหี้ยตัวเดียว
หนึ่งได้นะเออแต่เลือดมันเยอะขนาดนี้
เอ้ยเอาอามาอีกสัตว์
อืม
อ่ะนึกว่านี่กูโหไม่มีบ้าเหรอเพื่อน
ร้อย ไปพี่
ไม่มี เพิ่งมีเนี่ยสัตว์ เหี้ยมึงงัดกูได้ด้วยเหรอวะ
เงียบ เออเอาให้หมด
ต้องได้หมดแล้วน่ะเออ
โอ้
ซูม
เออ
ตีจังเลย
เดี๋ยวต่อไง
เออกันวงกันเวท
กูไม่เล่นแล้วบงบงบิ้งบิ้งไอ้เหี้ยเฟดนี่มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ จิ้มแต่กูสกิลทุกอย่างลงกูหมด
มันไม่ชอบมึงเปล่า
ได้ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จัดให้
เดี๋ยวพี่จัดให้ด้วยวะเอาวะ
กูถึกวัวตายควายล้ม
ตรงนี้เมื่อกี้มันแก้หว่าไปใช่ไหมตอนที่เราเล่นกันทั้งล่าง
ไม่รู้เออเออ
ไม่รู้ว่ามันปักใหม่หรือยัง
ไม่ได้ปากมันพา
พาเช็คอย่างเดียว คิดตารางนี้รู้สึกแม่งวิ่งช้า
มันสไลด์
ๆเออเฮียจริงๆก็ไม่เกี่ยวเฮียแล้ว
โรลเลอร์คอสเตอร์ ถ้ามันชื่อขนมมึงก็ไปแก้เลยควาย
อะไรวะขนม คลิกขวาแล้วกันดิ
สปอนเซอร์ก็ไม่ใช่มึงมาเล่นน้ำเหี้ยเลยนะ
ระวัง
แหมเฮียมึงนี่คาดหวังสูงจากขนมเข้าช่องกู ไอด้าน่าจะมาอ๋อแพนด้าแพนด้าแพนด้า เหมือนจะอยู่ล่างหมดนะมันวิ่งมาล่างกันอะ เอาบนก็ได้นะ
พลาม็อกว่ะ
เฮียแต่มันเงียบเลยวะ ตั้งแต่เมื่อกี้เล่าพาแรกอะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเจ็บมาก ตันคีป ที่ตันคีป
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อย่างชอบ
ล่างกูว้าไปได้นะเว้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เอาพี่แพนด้า
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เขียวสามสยองขวัญครับผม
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เหยียดลูก
ซ้ำมึงนั่นบ่
ดูออกได้ป่ะ
ขี่ดัง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
บักกูขี่เอ้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ออฟอาร์มมันไอ้นี่แรงจังวะ ยิงแรงจังวะ
วิวอล์กเงี้ยเป็นโลกที่อะไรวิวอล์ก
ได้ดิพี่ว่าได้ดิ
เฮ้ยมาตามกูมา
ล่างห้าล่างห้าเลยล่ะล่างสอง
ตายตายดิเฮียโซแท็บกับดาบแสงคอมโบ
ไม่ไม่ติดดาบแสงไม่ติด
เมื่อกี้กูตีไปทีติดแป๊บหนึ่งมั้ง แต่ไม่น่าตายไม่ตาย
ไม่ได้
กลับไปรีแล้ว
เขาได้เฮียอะไรวะกูตอบไม่ได้
ดูมัน ได้ได้เหมือนแบบอ่าบอลตายกูไม่มีวาร์ปด้วย
ได้อะไรวะ
มันคุยกับเมื่อกี้ใครพูดขอกระทาฟ้าเปล่า กูได้ยินแว่ว
ๆอ๋อมีคนขอกระทาฟ้า
น่าจะใช่แต่กูไม่รู้ใครใครพูด ข้างบน double ไว้เฮ้ย ตัดทันปะวะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ระวัง
มามา
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ไอ้ที่นี่ตันคีบแล้ว
เดี๋ยว
โทษ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เอาวะต่อปะ
ตบกูยังลูก
กูไม่เห็นข้างบนนี้วะ
ระวัง
อันนี้คลิปบ้า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ย้ายฟินค่าเออ
นี่มันขนาดนี้มันคนหรือเปล่าฮะ
แบบกูกะให้มันวิ่งขาดไปเลยเฮียกูได้คิวไปเลยไอสัตว์ไอ้แซนไอ้นี่แซนกับเฟด
Serial killer.
เฮ้ย
ระวัง
อายไหมอายวิ่งดู
ขนาดเวเล่ยังต้องกดไลค์
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เออ เฮียของเฮียอะไร
เออเฟรมมันเดินตาม ตายมั้ง ตายเปล่าไม่รู้เฮียโซแท็บไว้ เออกันจัดทิ้งนะ
ขาดไปเออตัน กูแค้นมึง
ไอ้เฮียโดนทุบทุบแน่ ทุบไปบอลเออ
เด็กๆไปน้อง
ระวัง
เฮีย
ได้กี่มอแล้ว
สกิลสองบวกเกาะด้วยนี่หว่าลืม
ใช่ไง อะไรของมึงเล่นแฮมเมอร์เฮียเลยไปอัพอยู่สองกดก็วิ่งเร็วอัพมาก็เป็นพาสซีฟบวกเกาะ
ลืมเลยกูว่าทำไมแฮมเมอร์กูบางจังวะ
กูต้องหนูด้วยนะเฮียแพนด้าแม่งจ้องจะทุบหน้ากูอย่างเดียวละ ทันเดอร์มาแล้วบอล
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก
โคเด็กเหรอ
ตบกูยังลูก
เฟดเฟดมา
เล่นไปก่อน
พี่ฟินกูโดนโดนแล้วโดนแล้ว ฟินดับเปิร์ว่ะแซนอยู่นู่น วอล์กอยู่ใส่โทรศัพท์ใส่ตัวเองได้ปะวะ
ไม่ได้
มึงห้าวจังวะปอน อ่ะห้าวกูจัดให้อ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตันกู เกี่ยวไว้ให้แต่กูไม่รอดว่ะ เอาให้ได้เพื่อน ต้องหนูสักชิ้นว่ะ
มือเอาดิ
เออเนี่ยเห็นไหมทุบไม่เข้ามึงอะ
ไม่ล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
แต่มึงไม่รอดแล้วบอลพาราไซต์กำลังมา
ตีสู้เลยไหว
เออเออเออเกือบตายแต่ไม่ตาย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ที่พาราไซต์นี่แรง
ว่าอยู่ครบเลยเฮียเซียนเออหมด
ขอทำนูก่อนเพื่อน กันไว้ก่อน
ห้อง
ตาย
อุ้ย
อ่าจะทุบมืออ่ะแคนเซิลให้ น่าจะตายถ้ามันไม่อันติให้นะ
อุ้ย
นั่นนะตาย
โอ้ไม่รู้จัก
อ๋อเฮ้ยเฮีย
ตบกูยังลูก
มันก็ยิงกูเป็นลูกเลี้ยงเลยสัตว์
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
เฟดอยู่นะ
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยทั้งดูดิอะไรบ้างอะ
ไฟเผาม็อกด้วย มังกรไฟอย่างกว้างเลยนะ
ไฟม็อกกูสไอ้นี่โซแทบอีก เอาเอาป้อมล่างเลยวะ
ไฟมังกรโคตรกว้างกูบอกเลย
อะไรนะ
ไฟของมังกรอะโคตรกว้าง
ระยะเท่าไหร่วะแต่แบบมันไอ้นี่เอ้ยเฮ้ยแดดเหี้ยแซนดับเปิร์กไอ้สัตว์เอ้ย
ก่อน อ่าวงพอๆเมดเบนคาราฟ้ามั้ง
โอ้ ก็ถือว่านี่อยู่นะเยอะ
มันน่าจะเยอะกว่านั้นอีกลึกกว่านั้น
ไม่เท่าม็อกแต่ก็ครึ่งของม็อกใช่ไหม
น่าจะพอๆกับอันติ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อันตินกอะ
เฮียกูคิดไม่ถูกเลยสัตว์มันประมาณไหนวะ
ตอนที่ยังไม่คาราฟ้านะ วงกว้างๆเต็มทางอะ
อือฮึ
เออประมาณนั้นอะมังกร แต่กูคิดว่าไอ้ที่ดีสุดก็คือไอ้ มังกรไอ้นั่นอะมังกรเดินดินอะกินข้าวแกงธรรมดา
กินข้าวแกงธรรมดา รอดปะเนี่ยกูเนี่ยสัตว์ เฮียไม่โดน พลังกิมมอเออ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเละยังต้องกด
แซนตายแล้ว
เดี๋ยวจะตายเอ้
ไลค์
แซนตายแซนตาย
ยไม่ใช่
เฟดมันเอาแต่กับกูไอ้เหี้ย
ไฟกันไหวเปล่า เฮ้ยซื้อเกิดแซนซื้อเกิดเพื่อนกูว่าลงกูเฮีย
ไม่มีลงไม่ใช่เหรอ
ไม่มีก็เฮียแล้วเนี่ยอันติมาเนี่ยนี่ไม่เรียกลงใช่ไหม
Regeneration.
แซมมันซื้ออ่ะ
เมื่อกี้มันตายเพราะอะไร
ฮะ
เมื่อกี้มันตายเพราะอะไร
กู้ค่าเนี่ยไอสัตว์ตรงกลางเนี่ย
เฮ้ยนอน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 
กำลังวิ่งแต่เฟดมาเอากูอะ ไม่มีดันนะกูอะ
เออไม่เห็นโอ้ยโดน
ไม่มีใบอ่ะบอล แป๊บหนึ่งอ่ะมีแล้วตันไว้ดิ โซแท็บไว้ ครบไป จะวิ่งไปงัดเลยเหรอ
กูจะใส่อย่างเดียวเลย ร่างกายต้องการกระทะ ดีครับสวัสดีครับ
เอาดิไอสัตว์ หนูมาเว้ย กูส่วนเฮ้ยเอ้ยบันไลแล้ว
มึงตี มัน ตัวแถบไปไหน
หนึ่ง หนึ่ง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เรียบร้อยตายแทน
ฟินซูมมาไอสัตว์มาดิ
แม่
เอาหวาน
นี่มันขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะเด็กไปน้อง
เป็นไงล่ะเด็กปั้นกู
เด็ก กูเด็กปั้นมึงใช่ไหม
เราอะเด็กปั้นมึงอะ
เก่งมากเจ้าฟินเอาแล้ว ตัดเครดิตเด็กปั้นกูเฉยเลย
สัตว์อ๋อนึกว่ารู้ไม่เกิด กูทำกระสุนวงจักรก่อน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไอ้ใจเข้าอยู่
ล่างผมดันล่างอะ จะเล่นกี่หมอนี่ก็เหมาะเลยนะแรงดีเฮีย
เอาป้าหมอให้หน่อยจะได้เรียนมันอีกแล้ว
ระวัง
มึงพูก็แตกแล้วเพื่อน
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
กูอยู่ล่างนะมาเอาล่างมาล่างต่อมา
มึงมีคนยืนใกล้กูคนหนึ่งเลยวะแฮมเมอร์มึงยืนข้างๆกูดิไม่ต้องบวก
เออเฟดเดินตามแน่
เหี้ยมันรอเอากู
จัดไปน้อง
ไม่เผื่อกูไม่อยู่ในเลนนะพวกมึงบวกเป็นสิบวีแล้วเดี๋ยวกู
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำ
ใครน้อง
ไม่บวก
เขาแล้ว
มึงกูลูกคนเดียวมึงไม่พูดแบบนี้
เหี้ยมึงนี่ก็หาเรื่อง
ทำไมอ่ะกูเป็นน้องมึง
ลงไหนนะ นั่นไง
ไงล่ะกูอยู่กับลูกรักกูอ้าวไอ้เหี้ย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
เห็นปะล่ะ ช่วยกูเลยอยู่กับกูอ่ะมันเดินตามกูเฟดอ่ะกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะกูไม่ใช่เกี่ยวนะ
เออไม่เกี่ยวไม่ต้องเกี่ยว
รู้เยอะไอ้สัส เอามา
ไอ้เหี้ยทำไมตีไม่หรอก
ไอ้สัตว์ปลอมตีไหมวะไม่ปล่อยมันตายช้าๆวะ
มันตัวตัวดำดันป้อมเลย
เอาเดี๋ยวดิอ่ะ
พอแล้ว
จบ โอเคเพื่อนเต่าเกมนี้มานี้ไงชิวๆไม่มีอะไรมากนะก็กิมมอกับโอ้โหไอ้นี่กูยังไม่ได้เล่นเลย กระสุนวงจักรเนี่ย
ไอ้เหี้ยช่วยหัวเตาดิไอ้สัส
ไปแล้วผมฝากกดไลค์กด subscribe ไปเจอผมเดินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
A gruesome twosome.
เฮียพาราไซมันแรงจังวะ ไปแล้วบ๊ายบายครับ